สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักค่ะการทำหัวโขนนี่นะคะก็ถือว่าเป็นงานหัตถกรรมชั้นสูงและเป็นศิลปะที่ควรจะต้องอนุรักษ์ไว้นะคะวันนี้จะพาไปชมชิ้นงานที่ได้รับรางวัลโอท็อปห้าดาวเลยทีเดียวนะคะถือว่าเป็นผลงานสุดยอดในเขตกทมละค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้พามาอยู่คุณยุทธศักดิ์นะคะเรียกได้ว่าเป็นช่างผู้ชำนาญในการทำหัวโขนเล็ก
ครับ
เล่าสักนิดเถอะค่ะกว่าจะมาทำอันนี้ได้นี่เป็นยังไงมั่ง
ครับคือผมเริ่มแรกเลยผมสมัครเรียนกับทางศูนย์กาญจนาภิเษกฮะวิทยาลัยในวังซึ่งเป็น
ค่ะ วิทยาลัยในวังอืม
ซึ่งเป็นโครงการพระราชดำริของสมเด็จพระเทพครับแนวอนุรักษ์สืบสานศิลปะไทยช่างสิบหมู่ฮะพอเรียนจบมาแล้วก็รวมกลุ่มเพื่อนๆฮะก็มาทำชิ้นงานออกมาหวังเอาไว้แค่เก็บไว้ดู
อืมค่ะ ค่ะ อืม เก็บไว้ดู
ดูเฉยๆฮะ
นั่นเหรอฮะ
ก็ที่มีเพื่อนๆชอบก็เลยสั่งก็เลยกลายจะ
สั่งทำเลยกลายเป็นธุรกิจขึ้นมานะคะน่าสนใจมากเลยเดี๋ยวเราไปชมเรื่องราวของหัวโขนเล็กค่ะ
เป็นธุรกิจขึ้นมา ครับ
หน้าของหัวโขนนะคะก็จะแบ่งออกเป็นสองแบบได้แก่แบบหน้าทองคือหัวพระลักษณ์และหัวพ่อแก่และแบบหน้าเนื้อได้แก่หัวพระรามหัวทศกัณฐ์หัวหนุมานค่ะหน้าทั้งสองแบบนี้ก็จะแตกต่างกันตรงที่การลงทองที่หน้าถ้าเป็นแบบหน้าทองก็จะลงทองทั้งหมดเลยทีเดียวนะคะแต่ถ้าหากว่าเป็นแบบหน้าเนื้อก็จะลงตามสีของตัวละครละค่ะ
หัวโขนจิ๋วกับหัวโขนที่ใส่จริง ไม่ความละเอียดในชิ้นงานไม่แตกต่างกันนะครับเพียงแต่ว่าหัวโขนจิ๋วของเรานี่ย่อย่อส่วนลงมา เก็บรายละเอียดทั้งหมดเท่าเท่ากับหัวโขนที่ใส่จริงครับ ทั้งหมดหัวโขนในเรื่องรามเกียรติ์นี่มีประมาณสามร้อยกว่ากว่าหน้าครับก็แบ่งแยกเป็นประเภทหน้าหน้าหน้าพระคือหน้ามนุษย์หน้ายักษ์แล้วก็หน้าลิงฮะในการเวลาในการทำหัวโขนต่อหนึ่งชิ้นคือใช้เวลาสิบห้าวันครับต่อต่อหนึ่งชิ้นฮะ
ตลาดหัวโขนเล็กนะคะจะเน้นที่กลุ่มชาวต่างชาติและกลุ่มคนที่ค่อนข้างมีกำลังซื้อสักหน่อยละค่ะเพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างมีราคาหัวโขนแบบที่นิยมกันมากก็จะเป็นหน้าของตัวละครที่รู้จักกันในวรรณคดีนะคะไม่ว่าจะเป็นพระรามพระลักษณ์หนุมานทศกัณฐ์และนางสีดาค่ะ ละเอียดเหลือเกินนะคะทองนี้ก็ทอง
ทองคำแท้ฮะทองร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ทองคำแท้ๆเลยนะคะโอ้โหสวยมากอันไหนที่ได้รับรางวัล
ได้ได้หมดทุกหน้าครับแต่ที่เด่นสุดคือได้เป็นหน้านี้ฮะที่ทำยากสุดครับ
ได้หมดทุกอันเลย อ๋อเหรอคะ ยากสุดค่ะตอนนี้ก็ทำชื่อเสียงมากทราบว่าไปร่วมกับททท
ฮะ ครับ ครับเป็นโครงการเผยแพร่ศิลปะไทยครับก็คือไปปลายเดือนนี้ฮะก็จะไปประเทศสเปนกับโปรตุเกสครับ
อืมไปไหนกันมาบ้างนะคะ อ๋อไปอีกสองประเทศปลายเดือนนี้นะคะ
ครับครับปลายเดือนนี้ครับ
น่าชื่นชมเหลือเกินนะครับช่างฝีมือคนไทยนะคะสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศแล้วก็พบชิ้นงานสวยๆนะคะก็ช่างท่านนี้แหละค่ะอยากได้ข้อมูลขอมาเลยนะคะวันนี้คงต้องลาแค่นี้พบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะ